ถ้าโดยธรรมชาติไม่มีสวที่มีเสียงพร้อมจะมาผสมคิดว่านายกจะออกรูปแบบนี้เหรออย่าดูถูกคนที่ไม่ต้องคำรามสว
หนึ่งในประเด็นที่เราต้องจับจ้องนะคะคือการคัดเลือกสวสังคมไม่ได้ถามว่าเราจะหาสวที่ดีได้ยังไงแต่สังคมถามว่ามีวิธีไหนไหมที่ฝ่ายการเมืองจะบล็อกโหวตกูรูที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้เล่าให้ฟังค่ะบอกว่ามันเหมือนกับการซื้อกรมธรรม์สี่ชั้นชั้นที่หนึ่งซื้อในระดับอำเภอนะคะเรามีทั้งหมดเก้าร้อยยี่สิบแปดอำเภอเงินที่จะต้องใช้ต่ำสุดเพื่อการซื้ออยู่ที่เก้าร้อยยี่สิบแปดล้านบาทแต่การซื้อในชั้นนี้ก็ไม่ได้การันตีเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมองหาประกันในชั้นต่อไปกรมธรรม์ชั้นที่สองนะคะคือการบล็อกโหวตในระดับจังหวัดค่ะซื้อเครือข่ายกลุ่มอาชีพเอาไว้เอาเข้าไปเพื่อเป็นผู้เลือกไม่ได้ไปซื้อคนที่จะเป็นสวส่วนกรมธรรม์ชั้นที่สามนะคะบล็อกโหวตในระดับประเทศสูงขึ้นมาแล้วคล้ายๆกับชั้นที่สองเลยค่ะซื้อเครือข่ายกลุ่มอาชีพเพื่อไปเป็นผู้เลือกเพื่อเลือกสวคนที่ตัวเองต้องการชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่สามนะคะยังถือว่ามีความเสี่ยงเพราะว่ามีการจับสลากไขว้กลุ่มเปลี่ยนกลุ่มกันไปมาเพราะฉะนั้นไปถึงขั้นที่สี่เลยค่ะเด็ดยอดรอเห็นหน้าสวตัวจริงแล้วหลังจากนั้นค่อยไปเจรจาสุดท้ายแล้วนะคะความหวังที่จะได้สวมาเพื่อถ่วงดุลอำนาจมาช่วยการตรวจสอบประเด็นต่างๆในบ้านเมืองเราจะได้สิ่งนั้นมาจริงไหมให้คุณผู้ชมติดตามในขอเวลานอกค่ะ
คนน่ะมองมองมองสมสมการนี้โดยตัวกระดานสำคัญเนี่ยมองเป็นตัวเหตุการณ์เฉพาะหน้าเยอะไปหมดเลยพอมีหลายปัจจัยใช่
อืม อืม
ไอ้ตัวหลักเลยนะที่มันจะทำให้อย่างอื่นมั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 นออกออกนอกลู่นอกทางหมดคือตัวสว
อืม สวจะทำอะไรเซอร์ไพรส์ได้บ้างคะ
เอาก็ดูดีๆสิที่ผ่านมาเนี่ยถ้าไม่ใช่เพราะสวชุดที่ผ่านมารัฐบาลจะเป็นอย่างนี้หรือ แค่ทำท่าอยู่ใน
อืม จริง
ในในในอู่รถอะว่าจะจะจะสตาร์ทเครื่องเนี่ยนะเขาก็ต้องรีบฟอร์มรัฐบาลแบบแบบที่คิดว่าเฮ้ยต้องระวังนะ
ไม่เอา เออ จริง อืม
ถูกไหมถ้าโดยธรรมชาติไม่มีสวที่มีเสียงพร้อมจะมาผสมกับสองสภาเลือกนายกคิดว่านายกจะออกรูปแบบนี้เหรออย่าดูถูกคนที่ไม่ต้องคำรามแต่ว่ามีพลังอยู่แล้วโดยไม่ต้องออกเสียงคำรามแต่พอถึงเวลาจริงก็คำรามให้ดูหน่อยถ้ายังไม่พอสวที่มีฤทธิ์เดชในยุคที่ผ่านมานั้นกำลังจะสิ้นเดือนพฤษภา
อืม อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องกังวลแบบเดิมทุกคนก็นั่งตั้งตารอคอยท่องคาถาบอกว่าไปสักทีไปสักทีไปสักทีหารู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเมืองจะเปลี่ยนสมการถูกไหมครับจะเปลี่ยนสมการซึ่งการเมืองที่จะเดินกันอยู่ต่อไปในอนาคตเนี่ยมันเนื่องจากมันมีโครงสร้างอยู่สองสภา สภาสว ก็จะมีบทบาทแม้ดูว่าไม่เข้ม เหมือนตอนยุคแรกแต่ดูดีๆว่ามันจะเป็นตัวกำหนด ความราบรื่นความยั่งยืนความทำงานสะดวกของรุ่นต่อไปฉะนั้นพฤษภาหมดสมัยสวชุดหน้าเนี่ยเขียนแบบที่ผมต้องขอยอมรับยกมือไหว้เลยนะคนเขียนกติกาเนี่ยนะ กลไกเนี่ยยิ่งกว่าที่ใดๆในโลกที่ผมเห็นเลยคนทั่วไปยังไม่รู้เลยสวได้ยังไงชุดใหม่จะเปลี่ยนเทอเรนหรือภูมิทัศน์การเมืองหมด
เหนืออำนาจ
และจริงๆเขียนซ่อนไว้เพื่อกันต้องชมเลยว่าเขียนแบบที่ทำให้อยากจะให้คนที่มาเป็นสวเนี่ยนะต้องเป็นคนดีเด่นดังโดนดาวลองดูกติกาที่เขียนคนส่วนใหญ่ไม่ได้อ่านยังนึกว่าสวมาจากการเลือกตั้งไม่ใช่นะมาจากการเลือกไม่ใช่เลือกตั้ง
ค่ะ อา ใช่ จะมีคนมาเลือกอีกที
และเลือกผ่านกระบวนการที่แสนซับซ้อนสามชั้นมีการเลือกกลุ่มอาชีพยี่สิบกลุ่ม
อา อืม
เลือกไขว้กันในบางระดับบางช่วงบางช่วงรูปในเลือกในแท่งตัวเอง
อืม
กลุ่มอาชีพตัวเองเขาเรียกอาชีพแล้วก็ข้ามกันเป็นกลุ่มย่อยแล้วก็เป็นชั้นจังอำเภอไปชั้นจังหวัดไปชั้นประเทศสามขนมชั้นสามชั้นแต่ละชั้นมีชั้นย่อยอยู่ข้างในทำให้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมสวชุดใหม่
แล้วมาข้ามกัน อืม
คนไม่มีเงินเป็นสวได้
อา
คนไม่มี ไม่มีเสียงคะแนนเสียงการเมืองเป็นสวได้คนไม่มีพรรคเป็นสวได้คนไม่มีกำลังคนเป็นสวได้ง่ายมากแต่ยากมากเข้าใจกลไกว่าเขาต้องการให้ได้คนแบบไหน
อืม
ที่จะมาเป็นสวต้องเป็นคนตั้งใจดีที่อยากช่วยชาติเป็นคนเด่น เป็นคนเด่นระดับ ระดับชาติระดับอำเภอระดับจังหวัดระดับชาติ
เห็นชื่อแล้วต้องรู้แหละว่าอันนี้แหละคนนี้ต้องนึกหน้าออก
ใช่ต้องต้องเด่นจริงๆ ต้องต้องเป็นคนเด่นเด่นมีผลงานประจักษ์บางระดับมาแล้วนะครับเป็นคนดัง
อืม อืม ค่ะ
และต้องดังข้ามอาชีพ
เออ ๆ
ยี่สิบกลุ่มอาชีพ
ต้องให้เพื่อนอาชีพอื่นรู้จักเราด้วย
ใช่ไม่ใช่ดังเฉพาะทีมของตัวแล้วถ้าจะซื้อเสียงคุณจะซื้อยังไงในเมื่อคุณจะคุณต้องซื้อทุกระดับคุณก็ต้องซื้อมหาศาลเงินคุณต้องเยอะมากซื้อยากมากครั้งนี้
เออ